โอเคก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pmail นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox กันเหมือนเดิมทุกคนกับแมพฟิชนะครับผมก็ Fisch นะครับมีการอัปเดตมาใหม่เนาะตั้งแต่เมื่อวานนะครับจะมีอีเวนต์ใหม่มาหนึ่งอีเวนต์ทุกคนแล้วก็จะมีในเรื่องของเบ็ดใหม่ด้วยซึ่งเบ็ดตัวนี้พี่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นเบ็ด limited นะสามารถทำได้แค่เจ็ดวันเท่านั้นนะครับนี่ที่น้องมันถืออยู่เลยทุกคนตรงนี้เลย เดี๋ยวพี่เนี่ยพาทุกคนไปทำนะครับสำหรับ อี พี นี้เนาะสำหรับเบ็ดเนี้ยพี่บอกเลยมันไม่ได้ดีมากนะแค่เป็นเบ็ด limited ย้ำว่า limited นะครับก็คือถ้าออกแล้วเนี่ยไม่สามารถหาได้แล้วนะครับวิธีการหาเบ็ดเจ้าตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ยากมากครับทุกคนพี่บอกเลยว่าพี่ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะในการหาก็ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปเหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยก็สำหรับเจ้าเบ็ดตัวนี้นะทุกคนครับวิธีการทำของเขาเนี่ยเขาให้เราเนี่ยไปรวบรวมเจ้าตัวฟอสซิลกระดูกนะทุกคนที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับทั้งหมดห้าชิ้นด้วยกันนะสำหรับห้าชิ้นเนี่ยมันจะอยู่แยกแต่ละเกาะนะครับจะมีทั้งหมดห้าเกาะให้เราไปตามหานะเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนเนี่ยเข้าไปดูคลิปวิดีโอที่พี่ตามหาฟอสซิลทั้งหมดห้าชิ้นตรงนี้นะครับผมอ่ะก่อนที่จะไปหาทุกคนเปิดสมุดขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็เข้ามาที่เจ้าตัวจำกัดเวลานะปกติจะอยู่ถาวรอย่างนี้ใช่ไหมปลาถาวรเนาะมาปลาจำกัดเวลาครับ มันจะอยู่ที่เกาะใหม่นะครับก็คือ Jungle Eco ตรงนี้นะทุกคนนี่เลยนะครับไม่รู้ว่าอ่านว่า Eco หรือเปล่าพี่อ่านตามชื่อมันนะนี่กระดูกทั้งหมดห้าชิ้นจะมีตามนี้เลยนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราจะไปหาพร้อมกันครับว่าอยู่ตรงไหนบ้างเนาะจุดแรกที่พี่จะแนะนำให้หาเลยก็คือมุสูดเลยครับเกาะแรกที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนาะนี่ตกบริเวณนี้เลยครับ ที่พี่ดำเรากำลังตกไงเฮ้ย what's up bro บริเวณนี้นะทุกคนสามารถตกได้เลยนะครับไปเดี๋ยวพี่จะทำการตกตรงนี้ก่อนนะหลังจากที่เราได้อันแรกแล้วนะครับจากมุดวูดเนาะให้เรามาที่เกาะนี้เลยครับอ่างเก็บน้ำเนาะจะมีชิ้นที่สองอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับชิ้นที่สองเนี่ยพี่แนะนำให้มาตกบริเวณนี้นะทุกคนอ่ะจะเห็นเป็นเรือตรงตกจระเข้นะมันจะมีแครอทปักอยู่ที่นี่นะครับนี่เลย ตรงแครอทตรงนี้ครับที่ปักอยู่บริเวณนี้ ให้เราตกตรงนี้ได้เลยนะชิ้นที่สองจะอยู่บริเวณนี้นะครับพี่แนะนำนะให้ทุกคนเนี่ยไปเพิ่มโชคมาก่อนก็ดีนะครับโชคแบบที่พี่เพิ่มตรงนี้เนาะแล้วก็ให้แนะนำเนี่ยเปิดออร่าด้วยจะดีมากมันจะหาได้ง่ายขึ้นนะครับไปเดี๋ยวเราทำการตกบริเวณนี้ได้เลย เอ้า มาครับหลังจากที่เราได้ชิ้นที่สองแล้วชิ้นที่สามเนี่ยให้ทุกคนไปที่เกาะซันสโตนตรงนู้นเลยทุกคนครับเกาะซันสโตนเนี่ยพี่คิดว่าค่อนข้างที่จะออกยากหน่อยนะเพราะว่าในเรื่องของซันสโตนเนี่ยมันมีเจ้าตัว exotic หลายตัวครับมีทั้งคอเนาะแล้วก็มีทั้งเจ้าตัว อาเต่า <laughs> แล้วก็มี mythic ด้วยทุกคนพี่ก็เลยคิดว่าเจ้าตัวซันสโตนเนี่ยสำหรับพี่นะพี่ใช้เวลานานอยู่นะครับประมาณเกือบเกือบ ห้านาทีเลย สี่ถึงห้านาทีครับสำหรับเกาะนี้บริเวณตกเนี่ยก็ต้นมะพร้าวตรงนี้เลยทุกคน นี่ มันจะมีเหมือนแบบนี่พรมอยู่ตรงนี้นะให้ตกบริเวณนี้ได้เลยครับนี่โซนนี้นะตรงไหนก็ได้นะไปทำการตกได้เลยครับผม
หมดไปเออร้อยเอ็มแล้วพี่ซื้อออร่าไปสองร้อย
โอเคครับ ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ อันที่สามแล้วสินะ <coughs> อืมเดี๋ยวสองอันสุดท้ายมาครับตอนนี้ก็เก็บสะสมมาแล้วสามชิ้นนะทุกคนไปชิ้นที่สี่กันครับชิ้นที่สี่เนี่ยมันจะอยู่ที่อ่าวลอสลิดเบย์นะทุกคนตรงนี้นะครับหรือว่าอ่าวภูเขาไฟแล้วเนาะที่คนชอบเรียกกันนะครับบริเวณนี้เนี่ยให้เรามาตกตรงที่สะพานที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะตรงนี้เลยนะครับที่มีน้องผู้หญิงแบบดอกไม้เหน็บหูสีชมพูตรงนี้ทุกคนนี่เลย ตรงนี้อ่ะให้เราตกบริเวณนี้ได้เลยครับเนี่ยที่เป็นแอ่งน้ำเล็กๆตรงนี้เนาะตกตรงไหนก็ได้นะจะซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับนี่แต่พี่เนี่ยจะตกฝั่งนี้นะ
เออที่
โอ้โหเรียบร้อยครับ
อ้าว ไม่ได้ละ จุดที่มันปรับเรทเปล่าวะ
เฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเว้ย สี่ชิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับชิ้นสุดท้ายมาทุกคนไปที่นู่นเลยชายฝั่งที่ถูกทอดทิ้งนะหรือภาษาอังกฤษเนี่ย Forsaken นะครับทุกคนตรงนี้นะเข้ามาแหลกช่วงนี้เกมจะแหลกนิดนึงนะครับเพราะว่าวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะอย่างที่ทุกคนรู้นะครับหลายเกมเนี่ยอัปเดตนะพร้อมกันเลยไม่ว่าจะเป็น Steal a Brainrot นะ แล้วก็ map ปลูกผักก็อัปเดตอะไรก็อัปเดต Fisch ก็อัปเดตพูดง่ายๆเลยเสาร์อาทิตย์เนี่ย map อัปเดตเยอะครับมันก็จะทำให้เกมเนี่ยกระตุกหรือว่าหน่วงนะสำหรับเจ้าตัว Forsaken นะครับให้เรามาตกนี่เลยบ่อปลาทองเนาะที่เขาเรียกกันนะครับหรือว่าน้ำตกตรงนี้เนาะตกโซนไหนก็ได้นะจะยืนตรงพี่ตกก็ได้หรือว่ายืนตรงไหนก็ได้เนี่ยบริเวณบ่อนี้ตกได้เลยครับผม อ้าวเรียบร้อย มาครับตอนนี้พี่ก็เก็บสะสมครบทั้งหมดห้าชิ้นแล้วด้วยกันนะให้ทุกคนเนี่ยเปิดมาที่เจ้าตัวหนังสือได้เลยทุกคนนี่มันจะอยู่ที่ปลาจำกัดเวลาเนาะก็ห้าชิ้นนี้นะครับให้เก็บสะสมให้ครบเนาะอ่ะฟอสซิลทั้งหมดห้าชิ้นนะให้เราเดินทางไปที่เกาะที่อัปเดตเข้ามาใหม่ครับมันก็คือเกาะ jungle นั่นเองไปเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปและสำหรับใครที่อยากฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาในการปล่อย bot วันนี้พี่ขอเสนอแอปพลิเคชัน ugphone แค่มือถือเครื่องเดียวของเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถฟาร์มได้หลายเกมนะครับฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนเลยถึงแม้เพื่อนๆเนี่ยจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้อยู่หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่โค้ดนี่เลย พี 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 หนึ่ง สอง สาม เพื่อนๆจะได้รับเพชรฟรีเพื่อไปทดลองใช้ก่อนนะครับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างอยากฟาร์มเกมแบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็แอปนี้เลย ugphone ลิงก์อยู่ใต้ description อ่ะสำหรับเกาะ jungle เนี่ยจะขึ้นรูปแบบนี้นะครับผมเกาะ jungle เนี่ยจะจำกัดเวลานะอย่างที่พี่ได้บอกไปนะครับก็คือเจ็ดวันเท่านั้นเนาะตอนนี้ก็เหลือแค่หกวันกว่าแล้วทุกคนนี่เลยเกาะที่อัปเดตเข้ามาใหม่ค่อนข้างที่จะสวยนะสำหรับเกาะ jungle ตรงนี้นะครับหลังจากที่เราเดินทางมาถึงเกาะ jungle นะทุกคนนี่เลยจะมี เอ็น พี ซี ยืนอยู่ตรงนี้นะครับที่รอรับภารกิจหรือว่ารอรับ quest เนาะอ่ะของที่เราได้มาเดี๋ยวพี่ให้ดูก่อนนะอันนี้จะเป็นชิ้นแรกนะมันอาจจะติดค่าสถานะหน่อยนะมันติดค่าสถานะเจ้าตัวเบ็ดดาบนะตรงนี้มันก็เลยดูยากนะครับประมาณนี้ทุกคนนี่เลยแต่ละชิ้นเนาะถ้าเป็นปกติเนี่ยมันจะเป็นชิ้นขาวๆนะทุกคนมันจะไม่มีค่าสถานะแบบนี้นะ <laughs> แต่ของพี่เนี่ยมีทุกค่าเลย <laughs> มีทุกอันมันก็เลยดูยากครับโอเคหลังจากที่เราได้หมดแล้วครับทุกคนให้มากดคุยกับเจ้าตัว เอ็น พี ซี ตัวนี้เลย นี่ ปึ๊บแล้วกดอันแรกเลยครับ ปรับ โอเคแล้วก็กดอันแรกอีกครับ อันแรกไปยาวๆครับ yes หลังจากที่เราคุยเสร็จทุกคนให้กดอีกรอบนึงครับนี่แล้วก็กดอันแรกครับนี่เห็นไหมเขาจะบอกว่าให้เราไปหากระดูกทั้งห้าชิ้นมานะทุกคนกิฟให้เขาไปเลยครับห้าชิ้นที่เราได้มา เรียบร้อยนี่สิ่งที่เราได้จะอยู่ข้างล่างนี้ทุกคนจะมีพวกเรือพวกทุ่นใช่ไหมแล้วก็มีเบ็ดใหม่ครับที่พี่ได้บอกไปเนาะมาทุกคนก็หลังจากที่เราส่ง quest ไปเรียบร้อยนะสำหรับกระดูกเนี่ยมันจะไม่หายนะครับแต่ว่ามันจะมีข้อเสียอย่างเดียวคือเราไม่สามารถเอาไปให้เพื่อนทำต่อได้นะเพราะว่าเพื่อนเนี่ยต้องไปเปิดสมุดเองเท่านั้นนะครับสมุดตรงนี้เนาะไอ้สมุดปลาจำกัดเวลาเนี่ยต้องเปิดเองนะครับต้องให้มันขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ถ้าเรา give ให้เพื่อนเนี่ย give ได้นะครับแต่ว่าเพื่อนจะทำไม่ได้อยู่ดีเนาะก็มีประมาณนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูเบ็ดกันทุกคนที่ได้มาใหม่มาครับหลังจากที่เราแลกมาเมื่อกี้นะทุกคนเราก็จะได้ของตามนี้เลยครับอันแรกเนี่ยจะเป็นเบ็ดเนาะอ่ะอันแรกเลยที่พี่ต้องการให้ดูนะครับจะเป็นเบ็ดตัวนี้เลยนี่นะครับผม <laughs> นี่ค่อนข้างที่จะสวยนะเป็นเบ็ด limited นะครับนี่ถ้าหมดเจ็ดวันนี้หาไม่ได้แล้วเนาะเดี๋ยวพี่ให้ดูในเรื่องของ status คร่าวๆครับสำหรับเบ็ดนี้นะเขาให้ความเร็วมาอยู่ที่แปดสิบครับโชคเนี่ยให้มาหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะส่วนแป้นควบคุมเนี่ยลบ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็ความยืดหยุ่นเนี่ยลบสิบหกครับน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างที่จะให้มาน้อยนะแค่ สองหมื่นห้าพัน นะทุกคนไม่ได้เยอะมากนะครับผมแล้วนอกจากเบ็ดที่เราได้มานะทุกคนก็จะมีในเรื่องของเรือด้วยนะครับเรือจะเป็นประมาณนี้เรือไม่ได้เท่มากนะแต่ย้ำก่อนนะครับทุกอย่างเป็น limited หมดนะต่อให้ไม่เท่ก็ช่างครับเก็บไว้ก็ไม่เสียหายทุกคนนี่จะเป็นเจ้าตัวเรือครับนั่งได้หลายคนนะ เป็นเรือแบบสมัยโบราณแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะทุกคนนี่จะเป็นเจ้าตัวทุ่นตรงนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นทุ่นที่ได้รับมาใหม่เนาะไม่ได้สวยนะทุกคนเดี๋ยวพี่ติดตั้งให้ดูก่อนนี่สะพายข้างเป็นแบบนี้เลยครับตอนแรกพี่นึกว่ากระดูกนะครับเป็นหัวหอกนะทุกคนเป็นหอกที่หักแล้วเอามาทำเป็นเจ้าตัว bubble เนาะก็มีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเบ็ดใหม่ที่อัปเดตเข้ามาเนาะเป็นเบ็ด limited นะครับย้ำอีกรอบนึงเนาะอาจจะย้ำหลายรอบหน่อยนะครับผมก็ให้รีบหากันนะก็หมดเขตอย่างที่พี่ได้บอกไปก็คือวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับมีเวลาหาแค่หกวันเท่านั้นไม่ได้ยากครับทุกคนแค่ไปตกกระดูกให้ครบห้าอันก็สามารถทำได้แล้วเนาะได้ทั้งเบ็ดได้ทั้งเรือแล้วก็ได้ทั้ง bubble นะของดีมากๆเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีประมาณเท่านี้เลยถ้าชอบก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยแล้วเราไปเจอกันอีกทีในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วครับบ๊ายบาย